ติดตามประเด็นเรื่องของผู้หญิงที่ชื่อว่าไก่ แล้วก็มีปัญหากับลูกจ้างนะครับ
ครับ
มีการแจ้งความว่าลูกจ้างลักทรัพย์ มีหลายเรื่องครับที่มันเชื่อมโยงต่อเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนนะครับตำรวจที่สนประชาชื่นที่รับแจ้งความไปเก้าคดี
ครับ
แล้วก็ทนายสงกรานต์มาเปิดประเด็นบอกว่ามีการปลอมแปลงลายเซ็นของลูกจ้าง
อ๋อฮะ
เพื่อเซ็นรับทราบข้อกล่าวหา แล้วก็ยอมรับผิดทั้งหมดทั้งมวล ซึ่งประเด็นทั้งหมดนี้นะฮะล่าสุดเนี่ยเรื่องก็ไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็อยากจะเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเอามายันกันดูว่าเอ๊ะจริงๆหรือเปล่าว่าสนประชาชื่นเนี่ยนะครับมีการปลอมลายเซ็นของลูกจ้าง
ครับ ครับคือเรื่องนี้ตำรวจให้ความสนใจเพราะว่าสังคมตอนนี้พูดแต่เรื่องของคุณไก่นี่แหละนะครับ
ครับ
ซึ่งพลตำรวจโทศานิตย์มหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพูดถึงกระบวนการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกรณีคุณไก่นี่แหละครับอย่างเรื่องพนักงานสอบสวนสนประชาชื่นที่ มีผู้อ้างว่าไปทำสำนวนคดีให้คุณไก่แล้วไปสืบสวนคลี่คลายไปแจ้งที่ถูกแจ้งความเนี่ยนะฮะเก้าคดีด้วยกันเรื่องนี้ทำโดยชอบหรือไม่ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็รับผิดชอบการสอบสวนพร้อมกับคณะทำงานของตำรวจทั้งสิบนายไปสางดูทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรคือความจริงถ้าพบว่าผิดโดยเฉพาะกรณีรับคนต่างด้าวเข้าทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตกับความผิดอื่นๆก็จะโดนดำเนินคดีทันที ทางตำรวจบอกด้วยนะครับว่าร่วมกันกับกองบัญชาการสอบสวนกลางจะคลี่คลายเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ชัดเจนเรื่องคดีของคุณไก่ไม่ต้องกังวลว่าจะมีผู้อิทธิพลอยู่เบื้องหลังเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นการกล่าวอ้างว่าไปรู้จักคนนั้นคนนี้ไม่มีใครมีอำนาจมีอิทธิพลเหนือกฎหมายใครแอบอ้างต้องถูกดำเนินคดียืนยันตำรวจทำงานบนหลักการความถูกต้องไม่ได้จะไปเอาใจใครแล้วตำรวจต้องไม่กลัวโจรครับถ้าเป็นตำรวจกลัวคนทำผิดก็ไม่ต้องเป็นตำรวจ และที่สำคัญตำรวจมีหน้าที่ทำกฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์ครับ
คือมันจะมีคดีความที่มันต่อยอดเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหมิ่นเบื้องสูง เรื่องของการจ้างแรงงานต่างด้าว แล้วก็มีประเด็นเรื่องของกรณีของการปลอมลายเซ็นมีประเด็นเรื่องของพนักงานสอบสวนสนประชาชื่น เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่รับแจ้งความเอาไว้ ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีทรงพลวัฒนชัยบอกว่าตอนนี้ในส่วนของสนประชาชื่นนะฮะตำรวจที่รับสำนวนเอาไว้เนี่ยอยู่ระหว่างของการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็มีคณะทำงานขึ้นมาหนึ่งชุดนะครับก็มีกรอบเวลาทำงานสามสิบวันถ้าสมมุติว่าสรุปไม่หมดก็จะมีการต่อไปต่อรอบละสิบห้าวันแล้วก็เบื้องต้นไม่มีคำสั่งโยกย้ายตำรวจรายใดออกจากพื้นที่ฮะเพราะว่าต้องรอการสอบสวนทั้งหมดให้มันเสร็จสิ้นก่อนถ้าสมมุติว่าย้ายไปก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นการลงโทษโดยที่ยังไม่ทราบเรื่องของผลว่าจะผิดจริงหรือผิดไม่จริงนะฮะแล้วก็มีประเด็นที่ทนายสงกรานต์ออกมาเปิดประเด็นบอกว่าพนักงานสอบสวนของสนประชาชื่นทำการปลอมแปลงลายเซ็นของลูกจ้างเพื่อเป็นการเซ็นรับข้อกล่าวหาทาง
ครับ อืม
พลตำรวจตรีทรงพลก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องนี้อยากจะให้ทางทนายสงกรานต์เนี่ยเอาเอกสารทั้งหมดมายืนยันดูว่ามีการปลอมจริงๆหรือเปล่าหาหลักฐานมาพิสูจน์กันนะครับส่วน ฝั่งของทนายสงกรานต์วันนี้ก็พาคุณสมบัติขันหินเป็นพี่ชายของคุณสุนทรขันหินฮะหรือว่าโก้อายุสามสิบแปดปีคนนี้เป็นพนักงานขับรถให้กับหญิงไก่แล้วก็หายตัวไปตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้ ก็พาน้องชายนะฮะมาพบกับพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรักษาการผู้บังคับการปราบปรามนะครับอยากจะให้ติดตามตัวน้องชาย
ครับ
คือตัวของคุณสมบัติซึ่งเป็นน้องชายเล่าบอกว่าคือ ขอไปฮะคุณสมบัติเนี่ยเป็นพี่ชายนะฮะเล่าว่าน้องชายก็คือคุณสุนทรติดต่อมาช่วง ก่อนเกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
ตอนนั้นบอกว่าลาออกจากการทำงานกับหญิงไก่แล้วแต่ไม่ได้บอกสาเหตุนะว่าลาออกเพราะอะไรแล้วจากนั้นก็ไม่มีการติดต่ออีกเลย
ครับ
จนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ทราบว่าตอนนี้หายตัวไปติดต่อไม่ได้ตนเองก็อยากจะเจอน้องฮะเพราะว่าไม่เจอมาหลายปีแล้วก็ฝากขอบคุณสื่อมวลชนด้วยที่ติดตามเรื่องนี้แล้วก็ช่วยกันพยายามตามตัวน้องชายนะฮะขณะเดียวกันคุณสงกรานต์ก็บอกว่า
ครับ
ทางด้านของนางมนตาเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนก็มักจะมอบสร้อยคอทองคำ น้ำหนักสองบาทให้กับคนติดตาม
โอ้ ฮะ
แต่พอคนติดตามเอาทองคำไปตรวจสอบปรากฏว่าทองที่ได้เป็นทองปลอมทั้งหมดฮะ
ครับคือนึกถึงภาพเวลาที่สุภาพสตรีสักคนหนึ่งเดินทางไปที่นั่นที่นี่มีคนติดตามแล้วก็ควักทองสองบาทออกมาเราให้นะครับ
อืม
กลายเป็นทองปลอมนี่คือข้อมูลจากคุณสงกรานต์นะฮะขณะที่น้องก้อยหรือว่าประภาวันใจกล้ากับน้องมีนวณิชยาบุญสุนเฮงวันนี้เข้าพบกับคุณธวัชชัยไทยเขียวรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเพื่อไปขอบคุณกระทรวงยุติธรรมหลังจากที่ได้เงินช่วยเหลือที่อนุมัติเงินสำหรับการขอปล่อยตัวชั่วคราวทั้งกับตนเองก็คือทั้งสองคนกับครอบครัวที่ถูก คุณไก่ไปแจ้งความดำเนินคดีโดยนางสาวประภาวันหรือว่าน้องก้อยยื่นคำขอรับเงินกองทุนยุติธรรมเพื่อปล่อยตัวชั่วคราวให้กับพ่อให้กับแม่คนละประมาณ หนึ่งแสน บาทรวมถึงขอให้กับตัวเองด้วยเป็นหลักประกันของศาลเยาวชนและครอบครัวกลางวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทส่วนน้องมีนหรือว่านางสาววณิชยาได้รับเงินช่วยเหลือขอปล่อยตัวชั่วคราวคนที่ คุณแม่นะครับเป็นเงิน ห้าแสน บาทและศาลมีคำสั่งอนุมัติให้ปล่อยตัวชั่วคราวเป็นหลักทรัพย์ สองแสน บาทครับ